ตัวนี้เป็น CC นะคะ เป็นUV Under Base Mousse นะคะ ของ shu uemura นะคะ ก็จะเป็นเนื้อมูสออกมาอย่างนี้เลย จริงๆเขาให้ใช้ฟองน้ำเกลี่ย แต่ว่า ขี้เกียจไปหยิบ เห็นไหมหน้ามันจะแบบบริ้งขึ้นมา ตัวนี้ใช้แทนแบบกันแดดได้เลยนะ แล้วก็ ถ้าใครที่แต่งหน้าก็ ใช้เป็นเบสได้เลยค่ะ เห็นขาวๆอย่างเงี้ยนะ พอเขาซึมมันจะกลืนไปกับผิวค่อนข้างจะโอเคเลยเห็นไหมตอนแรกเนี่ยด้านนี้จะขาว ตอนนี้ซึมแล้วนะคะ บีบออกมาเยอะไปหน่อย ทาซ้ำ คิดว่าเขาน่าจะมีหลายสีอยู่นะ ใครชอบใช้ประเภทอย่างเงี้ยก็ไปลองดู นี่คือเริ่มเยอะแล้วเนี่ย ไม่ต้องบีบเยอะอย่างนี้นะคะ บีบเยอะมันก็ ต้องทา จนหมด เห็นไหม แต่พอทาแล้ว ผิวมันจะสว่างขึ้น แล้วก็ คือมันเป็นเบส มันก็จะช่วยปรับสีผิวให้สม่ำเสมอกันด้วยนะคะ แล้วก็มันเป็น CC ด้วยค่ะ แล้วก็มี SPF 30 PA บวกบวกบวกนะคะ เป็นมูส อันนี้สีเป็นสีพิงค์ หายไปเลย นี่ เสร็จแล้วเราก็แต่งหน้าได้ตามปกติเลย คือแบบว่า ผิวมันโอเคแล้ว นะคะ ก็ไปลองเดินดูกันว่า มีสีไหนที่เหมาะกับเราอีก จริงๆนกมีอายไลเนอร์ที่อยากจะ review ไปด้วย แต่ว่าเดี๋ยวต้องหา ที่เหลาก่อน เพราะว่า มันกุดหมดแล้ว แล้วมันจำเป็นต้องเหลา ซึ่งมันจริงๆมันใช้ดีอยู่ แต่เดี๋ยวนก ดูให้เรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวมา review กันอีกทีนึงแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย